ที่เข้ามาแล้วก็มีคอมเมนต์นะครับแจ้งมาให้มาดูให้ ครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่yutthapong Chanal ครับวันนี้อยู่กับผมแอดมินยุทธนะครับผมวันนี้เดินทางมาที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับมาอยู่ที่ร้านผลไม้นะครับร้านเฮงประเสริฐผลไม้นะครับ ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ใครที่จะเดินทางมาไม่ยากเลยนะครับลองเข้าไปดูที่เพจนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับวันนี้คึกคักวันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับทำให้ลูกค้าเดินทางเข้ามานะครับ ร้านเฮงประเสริฐนะครับ คนบุรีรัมย์เนี่ยได้กินทุเรียนถูกๆนะครับวันนี้ผมเองก็เลยต้องเดินทางมาดูนะครับเนื่องจากติดตามเพจร้านของ เฮงประเสริฐนะครับผลไม้นะครับก็เลยเดินทางมาครับ ได้ข่าวว่าโปรโมชั่นแพ็คละ100ยังมีอยู่ไหมครับตอนนี้
มีค่ะ มีค่ะมาเลยค่ะ
ยังมีนะครับ นี่
มีค่ะ มีเรื่อยๆ
นะครับ
นี่ไง นี่แพ็คละ 100 สวยๆอย่างนี้
เนี่ยครับตอนนี้ช่วงเย็นๆนะครับก็มีลูกค้านะครับทยอยเดินทางเข้ามาที่นี่นะครับ
หมดหน่อยหมดเลย ค่ะ
ทางร้านเองนะครับก็มีการเปิดเพจนะครับไลฟ์สดนะครับมีการโปรโมทนะครับใครที่สนใจก็ลองเข้าไปติดตามดูนะครับเฮงประเสริฐนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับผมเดินทางมานะครับมาจาก ที่อำเภอลำปลายมาศนะครับ เจ๊ก็ลงไลฟ์แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับวันนี้บรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับประมาณ 5 โมงเย็นนะครับวันนี้ มาถ่ายทำให้ดูนะครับหลายคนที่พี่ๆน้าๆของผมเองนะครับที่เข้า มาแล้วก็มีคอมเมนต์นะครับแจ้งมาให้มาดูให้หน่อยนะครับตรงนี้มีขายนะครับก็แสดงความยินดีกับพ่อแม่พี่น้องนะครับชาวจังหวัดบุรีรัมย์นะครับที่มีทุเรียนอร่อยอร่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นระยองนะครับตอนนี้อยู่ที่160ตอนนี้น่าจะเป็นไซส์ขนาดเล็กนะครับ ราคาส่ง อ๋อตรงนี้มีขายส่งด้วยใช่ไหมครับนี่เลยนะครับหลายท่านที่ติดตามยุทธพงศ์เองนะครับ ที่พาไปดูในราคาส่งนะครับ
แค่ตัวตั้งแต่ล็อต
โอเคตอนนี้ได้ข่าวว่า มีราคาส่งด้วยใช่ไหมครับ
ครับมีครับ
อ๋อตอนนี้ขายส่งอยู่เท่าไหร่ครับไซส์เล็กไซส์เล็กเลยเล็กที่สุด
อ่า ส่งที่ประมาณ140 บาทครับ
140 บาทอุ้ย 140
แต่ว่า ของเราไม่ได้ว่าให้ เลือกไซส์ครับพี่ที่อื่นเขาจะเลือกไซส์ใช่ไหมครับที่นี่คือให้เคาะเลือกเอาเองเลย
ใช่ครับ เคาะเลือกเอาเอง
ใช่ครับพ่อค้าแม่ค้าเลือกเคาะเองลูกเล็กใหญ่เราคิดราคาเท่ากันหมดเลย
ครับกี่กิโลขึ้นครับ
ก็50 กิโลขึ้นครับ
50 กิโลขึ้นนะครับโอ้โหมีทั้งบริการขายส่งแล้วก็ขายปลีกที่นี่นะครับประเสริฐเฮงนะครับ ช่วงเย็นๆอย่างเงี้ยนะครับลูกค้าก็ทยอยเข้ามานะครับ
พ่อค้าแม่ค้าสามารถเลือกเคาะทีละลูกได้เลย ที่อื่นเขาจะขายยกเข่งยกตะกร้า แบ่งไซส์แบ่งเล็กแบ่งใหญ่แต่ว่าของเราลูกค้าบางทีอยากได้ลูกใหญ่เพื่อจะกรีดเอาเนื้อก็เลือกได้เลยครับราคาเท่ากันทั้งร้านเลย
ครับ อ๋อนะครับเยี่ยมเลยนะครับนี่คือสิ่งที่พ่อค้าแม่ค้าทุเรียนนะครับขายปลีกอยากจะได้นะครับก็คือสามารถที่จะเลือกได้ทุกลูกนะครับที่นี่โอเคนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศก่อนนะครับ
ไปถ่ายของลุงก็ได้ลุงแกเป็นอาชีพแกะ
ได้ เดี๋ยวแกะให้ดูด้วยนะครับที่นี่เดี๋ยวผมขอเก็บบรรยากาศนะครับ
คนแก่อยู่ข้างหลังค่ะ
ในการซื้อทุเรียนนะครับของลูกค้าที่เข้ามานะครับ นี่นะครับ จะพบกับบรรยากาศตอนเย็นๆช่วงนี้เวลาประมาณ จะ 17 นาฬิกาแล้วนะครับหรือ16 นาฬิกากว่าๆนะครับ
เอาไม่แค่นี้นะ
ขายดีขายดีนะครับรู้สึกว่าขายถูกด้วยนะครับเหมาะสำหรับช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูลุงเขาปอกหน่อย เนี่ยอย่างไซส์เนี้ยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นราคาปลีกนะครับอยู่ที่1กิโลต่อ180 บาทนะครับ ลูกค้าสามารถที่จะเคาะได้เองนะครับจากร้านเฮงประเสริฐนะครับผม yutthapong Chanal นะครับพาทุกท่านเดินทางมานะครับที่ไหนมีทุเรียนถูกผมไปที่โน่นนะครับไม่ว่าจะเป็นระยองจันทบุรีนะครับ ล่าสุดที่จังหวัดตราดนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู นะครับนี่เนื้อ อันนี้490เจ๊
เนื้อกรอบนอกนุ่มในค่ะ
กรอบนอกนุ่มในนะครับราคาติดชัดเจนนะครับ ส่วนแพ็คละ100ที่เป็นโปรโมชั่นนะครับ ส่วนแพ็คละ100ที่เป็นโปรโมชั่นนะครับตอนนี้ก็มีลูกค้ามาซื้อนะครับเป็นพี่น้องบุรีรัมย์เราเองนะครับ
สแกนจ่าย300พี่มุก โอ้มันนี่มีบ่อนตัว หมดแล้วหมดแล้วพี่ฝนหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วค่ะข้างหลังก็หมดแล้วค่ะโชว์เลย หมดแล้วหมดแล้วหมดค่ะ
นะครับเดี๋ยวผมพาดูลุงแกะเนื้อหน่อยเจ๊สวัสดีนะครับสวัสดีครับผม นี่คือลุงเขามืออาชีพนะครับในการแกะอยู่แล้ว
10 กว่าปี20 ปีครับ
คือบอกจากสั้น
20 ปี
นานๆไม่ต้องตื่นเต้นออกโทรทัศน์เฉย
นะครับ
กรอบนอกนุ่มในครับ อาจจะเลาะนิดนึง ครับ
เดี๋ยวดูเนื้อนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นระยองใช่ไหมฮะ
ๆระยองค่ะ
ครับกรอบนอกนุ่มในนะเนื้อจะ
โอ้นะครับ กรอบนอกนุ่มในเลยนะครับ
ครับผม
เนื้อสวยจังเลย
ครับผม
แกะไปเรื่อยๆนะครับ
ครับครับ
นี่เป็นเนื้อนะครับกรอบนอกนุ่มใน ลุงชื่ออะไรนะครับ
อ๋อลุงนันนะครับ
ลุงนันนะครับนี่นะครับตอนนี้ผมอยู่กับลุงนันนะครับมือปอกประมาณ20 ปีนะครับประสบการณ์นี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับโชคโชน นี่นะครับนี่เจ๊นี่ไลฟ์สดนะครับเก่งมากนะครับผมดูอยู่
โอ้ยขอบคุณค่ะ
นะครับผมดูอยู่นะครับ นี่คือเนื้อนะครับเนื้ออันนี้ทุเรียนจากไหนนะครับระยองไหม หรือจันทบุรี
ของที่ไหนไม่รู้ของระยองมั้ง
ระยองนะครับ
ครับต้องถามน้องครับ
ลูกนี้กี่โลลุง
อันนี้ประมาณ3 โลครึ่งครับ
ประมาณ 3 โลเนาะ
ครับ3 โลครึ่งครับ
โหเนื้อนะครับ เนื้อได้นะครับ ตรงนี้บอกก่อนว่าเป็นทุเรียนแก่นะครับ ผมไปมาหลายที่นะครับผมจะถ่ายอะไรที่ดูแล้วว่ามันมีประโยชน์นะครับผมจะถ่ายลงช่องให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ดูนะครับเนี่ยสังเกตได้ว่าจะมีพ่อแม่พี่น้องนะครับเข้ามา ซื้อทุเรียนกันจำนวนมากนะครับ จะบอกได้ว่าทุเรียนเนี่ยคือผลไม้ที่ขึ้นชื่อนะครับ ของประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็น ที่จีนเองก็ เป็นอันดับหนึ่งนะครับตอนนี้นำเข้าจากประเทศไทยนะครับ ก็ ทุเรียนแก่เลยใช่ไหมครับตอนนี้
ใช่ค่ะ ก็คือสังเกตนะคะ ปีนี้เฮงประเสริฐผลไม้เนี่ย จะขายทุเรียนช้ากว่าร้านทั่วไป เพราะว่าเราต้องการขายทุเรียนเปอร์เซ็นต์ให้มันถึง 95% แขวนไว้จนถึงกำหนดตัดค่ะ นั่นแหละอดเปรี้ยวไว้กินหวาน เราอยากขายทุเรียนที่มีคุณภาพ น้ำตาลได้ แป้งได้ กินกรอบนอกนุ่มใน กินสุกหวานและมันนี่แหละค่ะ เราก็จะเอามาจำหน่ายให้ลูกค้าเนี่ย เราก็เลยเพิ่งจะได้เริ่มขายเป็นทางการเมื่อ อาทิตย์ที่แล้วนี่เอง
ครับ
ค่ะ อยากกินทุเรียนอร่อยมาได้เลยค่ะ ที่เฮงประเสริฐผลไม้รับประกันค่ะ แก่จัดค่ะ แก่งักๆเลยค่ะ
<laughs> ครับ <laughs> อันนี้เอาไปแพ็ค
ค่ะ คัดไซส์
คัดไซส์แพ็คนะครับก็จะมีแพ็คละ100นะครับก็ตามไซส์ตามเกรดนะครับตาม
ตามเกรดอะ
ขนาดของลูกแล้วก็ขนาดของภูด้วยนะครับ
ถ้าผู้ใหญ่อย่างนี้สวยๆก็ราคาปกติ
ราคาปกตินะครับ
ลุง
ต้องบอกว่าผมเอง yutthapong Chanal นะครับเดินทางมาเนี่ยนะครับมาตามที่เพจเขาไลฟ์สดแล้วก็เรามีพี่ๆนะครับที่แชร์เข้าไปนะครับพอดีผมอยู่ที่บุรีรัมย์พอดีเลยผมมีโอกาสได้เข้ามาดูนะครับถ่ายบรรยากาศให้พี่ๆน้าๆนะครับ FC ดูนะครับว่าที่นี่ ประเทศไทยนะครับทุเรียนได้กระจายออกไปทั่วประเทศแล้วนะครับจากจันทบุรีระยองตราดนะครับผม ก็ถ่ายเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนนะครับว่าของท่านเนี่ยระบายได้ออกได้ทั่วประเทศนะครับ นะครับโอเคขอบคุณครับลุงขอบคุณมากนะครับ
นั้นน้าชัยเปิดเนื้อให้พี่ดูหน่อยแล้วเดี๋ยวค่อยมาชั่ง
อันนี้ก็มีสาวๆนะครับทางเซเว่นด้วยนะครับนะแล้วก็พี่น้องที่อยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษานะครับที่มาพักอยู่ที่หอแห่งนี้นะครับก็เดินทางเข้ามานะครับเพราะว่าทุเรียนถูกนะครับผมเดินทางมา ถ่ายให้ดูนะครับว่าที่ ตอนนี้นะครับเป็นที่ ตื่นตาตื่นใจนะครับของฤดูกาลทุเรียนนะครับ นะครับ
เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีทุเรียนบุฟเฟ่ต์ให้ทานกันช่วงกลางเดือนครับ
บุฟเฟ่ อ๋อกลางเดือนประมาณวันที่เท่าไหร่ครับพี่
15ขึ้นไปครับรอให้ทุเรียนออกเยอะก่อน
15
ครับแล้ว
15 อ๋อ
ประมาณ 15ขึ้นไป
หรือลองติดตามทางเพจเจ๊ไว้ด้วยนะครับเฮงประเสริฐผลไม้
ด้านข้างร้านเดียวกัน
อ๋อผมเห็นร้านแล้วนะครับข้างๆก็จะมีซุ้มแล้วก็มีเก้าอี้นะครับ
ครับ ทานได้
สำหรับบุฟเฟ่นะครับในเดือนหน้านะครับผม นะครับผมจะถ่ายให้ดูนะครับเพราะว่าจะได้ช่วยพ่อแม่พี่น้องนะครับ อีกทางหนึ่งเป็นอีกทางหนึ่งที่ผมจะช่วยได้นะครับเรื่องของการกระจายข่าวสารซึ่ง หลายๆท่านก็ทำอยู่แล้วแต่ว่าผมจะทำให้ถึงที่สุดนะครับเพราะว่าจะเป็นการระบายออกไปนะครับ เมืองไทยจะได้ดูผลไม้นะครับทุเรียนตามฤดูกาลตลอดไปไม่ว่าจะเป็นผลไม้อื่นๆนะครับเจ๊เองก็มีผลไม้อื่นๆเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเงาะนะครับจากจันทบุรีระยองนะครับผลไม้ทั่วไปเจ๊ก็มีขายนะครับ ก็อย่าลืมนะครับที่ร้านนี้นะครับมีบริการขายส่งแล้วก็ขายปลีกกันด้วยนะครับ ขายส่งแล้วก็ขายปลีกนะครับ ส่งก็ราคาอยู่ที่140 บาทนะครับสามารถที่จะเคาะทุกลูกได้นะครับ
ผลไม้มีทุกอย่างครับปลีกส่งทุกอย่าง
ผลไม้ เงาะก็มีส่งด้วยใช่ไหมพี่
ครับมีครับ
เงาะส่งโลเท่าไหร่ครับตอนนี้
เป็นตอนนี้เงาะโรงเรียนอยู่ที่ประมาณ40 กว่าบาทครับ
40 กว่าบาทนะครับเงาะโรงเรียน
เพราะผลไม้ราคามันจะไม่ตายตัวแบบคงที่ทุกวันครับ
ครับผม
แล้วก็ร้านเราเปิดยาวนานเกือบ50 ปีแล้วครับ
เปิดมากว่า50 ปีโอ้ตั้งแต่รุ่น
ครับเมื่อก่อนเคยอยู่ฝั่งตรงข้ามสารลอย
อ๋อสาราลอยนะครับ
เขียวตึกโดยคุณแม่ถาวรครับ
อ๋อนะครับก็อยู่แถวแถวโน้นนะครับ
ครับ
เชื่อว่าคนบุรีรัมย์ก็คง
ครับ
จะรู้นะครับ
เก่าแก่ครับ
นะครับ พี่ชื่ออะไรนะ
ชื่อกิตครับ
ชื่อกิตนะครับนี่นะครับ
ครับเป็นเจ้าของร้านเป็นลูกชาย
เป็นลูกชายนะครับโอเคนะครับกับ
ครับฝากด้วยครับ
นะครับขอให้ร้านนี้นะครับค้าขาย
ครับ
เฮงๆรวยๆแล้วกันนะครับขอให้ประสบความสำเร็จนะครับขอให้มีทุเรียนดีๆนะครับให้กับพ่อแม่พี่น้องกินอย่างนี้ตลอดไปนะครับผม
ครับ ครับ
นะเป็นไงขายทุเรียนมีความสุขไหม
มีความสุขสิคะ
มีความสุขนะครับ
จ้า
ที่เห็นลูกค้าเยอะๆแบบนี้มีความสุขอยู่แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่
ขายของเห็นลูกค้าเยอะๆก็มีความสุขนะครับ
ใช่ มีแต่เงินเข้าเนาะ
สบายสบาย มีแต่เงินเข้า
ใครจะไม่ดีใจเนาะ
<laughs> ครับผม
จ้า
ครับ ใครที่อยู่ที่บุรีรัมย์นะครับได้ดูคลิปก็คอมเมนต์เข้ามานะครับแล้วก็ เข้ามาดูนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเป็นกำลังใจให้กับยุทธพงศ์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากถึงพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่เป็นทีมงานยูทูบเบอร์นะครับใครที่จะเข้ามาถ่ายที่นี่มาได้นะครับมาร้าน เฮงประเสริฐนะครับผลไม้หรือเข้าไปติดตามที่เพจนะครับ ผมเอง yutthapong Chanal ขอขอบคุณทุกท่านนะครับเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันที่จันทบุรีนะครับผมสำหรับวันนี้ผมเองต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้เจนะครับคนที่ไลฟ์สดอยู่นะครับมอบทุเรียนให้กับยุทธพงศ์ด้วยนะครับผมขอบคุณเจนะครับขอให้
ค่ะ ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะที่นึกถึงร้านเรานะคะที่นึกถึงเฮงประเสริฐผลไม้นะคะ
<laughs> พบ ได้ครับนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับขอให้เจ๊เจริญเจริญรุ่งเรืองนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะสาธุค่ะ
ร้าน เฮงๆรวยๆนะครับแล้วก็เดี๋ยว
ค่ะ
วันหลังมีโอกาสผมจะมาเยี่ยมใหม่นะครับขอบคุณมากครับ
ได้เลยค่ะค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ